ก็ช่วยบอกเจียนหน่อยว่ามันวิ่งยังไงเจียนก็อยากรู้อันเนี้ยมันเป็นกันหลายคนนะแล้วมันไปยังไงมันมายังไงช่วยให้เจียนได้คำตอบทีแล้วก็การที่เราเก็บ อะไรอะเก็บรายละเอียดของแต่ละของแต่ละอย่างแต่ละอย่างที่เจียนนำเสนอก็ดีหรือเพื่อนๆส่งกันบ้านก็ตามทีดีมากเพราะว่า เอ่อ เราจะได้รู้ มากๆ เพราะเรามีเวลานานกว่าเพื่อนว่าง่ายคนอื่นก็เราไม่รู้ว่าเกิดมานานแค่ไหนแล้วแล้วเขาจะไปวันไหนเราก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆ เราเพิ่งเริ่มต้น กับช่วงเวลาแล้วก็มารู้จักคอร์สอนซะแล้วนึกออกเนาะพอรู้จักคอร์สอนแล้วเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่า เรา เรายังกอบโกยได้อีกมากครับเพราะฉะนั้นการบ้านอะไรก็ตามที่หรือว่าแบบฝึกหัดหรืออะไรก็ตามทีที่ทางธรรมชาติที่เจนนำเสนอก็ไปชิมมันให้ได้ทั้งหมดไม่จำเป็นหรอกที่จะต้องใช้ทั้งหมด แต่ให้รู้จักมันแค่นั้นพอเขาเรียกรู้จักมันไว้ก่อน ถึงวันหนึ่งวันใดพอมันรู้จักมันจะเป็นตัวเข้าจำเป็นเป็นบอทตัวใหม่ พอมันเป็นบอทตัวใหม่ ถึงคราวที่เราเกิดวิกฤตคือง่ายๆซวย ซวยอุบัติเหตุ ดีไม่ดี มันมันนะมันวิ่งเข้ามาเพื่อที่จะ เสี้ยววินาทีก็เป็นได้ใครจะไปรู้อย่าเชื่อแล้วกันฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกันฝากเอาให้เราไม่ต้องประดิษฐ์มาทั้งทางตรงและทางอ้อมโลกใบนี้จะได้ชนไหมบริคุช